Erebus escape room นะคะ ดู Erebus escape room Erebus escape room นี่นะคะ Let's go to a highway นะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Escape room นะคะ My daughter my daughter still uh, fan Pokemon นะคะ <laughs> Pokemon fan Pokemon every day นะคะ Little girl บรรยากาศนะคะ รอบๆ รอบๆ ค่ะ อันนี้นะคะที่ที่เขาอ่ะจัดงานแต่งนะคะ ใครก็ใครสนใจมาแต่งงานสถานที่แต่งงานลองลองเช็คดูนะคะเผื่อชอบนะคะ ใหญ่มาก รอบๆนะคะ รอบๆนะคะ คนก็ฉีดวัคซีนเกือบ เกือบจะหมดทุกคนแล้วนะคะ ใครก็ฉีดวัคซีนก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็มาเที่ยวได้นะคะ นี่นะคะ ส่วนมากก็จะจะ book เป็น เป็นอะไรนะคะ เป็นเป็นครอบครัวอะไรอย่างงี้เนาะ เป็นครอบครัวเป็นทีมเนาะ เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ห้องนึงก็ประมาณ ก็เล่นได้สามคนขึ้นไปนะคะ ก็ก็ห้องใหญ่พอสมควรเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ชาวมิชิแกนและเพื่อนๆ ต่างจังหวัดนะคะ ต่างเมือง พอมีโอกาสมาเที่ยวมิชิแกนก็แวะมานะคะ ก็ทักมาเด้อสะใภ้เมืองมิชิแกนนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ห้องเกมนะคะ ห้องเกมที่ที่เราพูดถึง อันนี้นะคะ คุกค่ะ <laughs> คุก คุกห้องเกมนะคะ เห็นไหม อันนี้คือคุกนะ เนี่ย ปิดประตูแล้ว ปิดประตูแล้วนะคะ อันนี้คร่าวๆ อันนี้ที่เปิดไว้เนาะ เป็นแค่นี้เองนะคะ ห้องเล็กๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ ถ่ายเยอะไม่ได้ มันเป็นลิขสิทธิ์นะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะ ห้องคุกคุกของเรานะคะ Erebus escape room นะคะ อันนี้ดูดูห้องมัมมี่ Oh my god <laughs> บรรยากาศบรรยากาศนะคะ อันนี้ข้างนอกบรรยากาศข้างนอกนะคะ อันนี้มีสองชั้นนะคะ ห้องนี้มีสองชั้น ห้องนี้เพิ่งเปิดนะคะ ห้องนี้เพิ่งเปิด Eye of Horus นะคะ มันเป็นเหมือนมัมมี่นะคะ อียิปต์อะไรอย่างนี้ เห็นไหมคะ ก็คือว่าต้องต้อง book ticket ก่อนนะคะ เราถึงจะมาได้ เพราะว่าเราจะได้จัดไอ จัดเตรียมห้องแล้วก็ไอคนที่ว่าคุมเกมนะคะ รอนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นห้องเกมเด็กนะคะ teenager มันเป็นเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะคะ ห้องนี้ ให้ให้ดูคร่าวๆเนาะ เป็นอย่างนี้นะ บรรยากาศแสงสีเสียงนะคะ ประมาณนี้เนาะ ห้องหนึ่งก็ใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือว่าห้องหนึ่งอีกไปอีกห้องหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นเกมเดียวกัน แล้วก็อันนี้มีห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ เกมของเรา เกมของเรานะคะ อันนี้เกมของเรา ชื่อเกมเนาะ ว่าใครจะเลือกเล่นแบบไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆคือต้องมาเล่นเกมคุกนะคะ อันนี้ปิดอยู่นะคะ <laughs> ปิดอยู่ยังไม่ได้เปิดไฟ ถ้ามีแขก ถ้ามีลูกค้าก็เปิดนะคะ อันนี้ที่นั่งสำรองนะคะ ที่นั่งรับรอง เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือห้องรับแขกเนาะ ห้องที่ว่ามารอเพื่อนหรือว่ามาไอมาบอกไอ game master ของเราจะมาบอกวิธีการเล่นนะคะ Is living room living room for customer for visiting นะคะ and for who waiting to friend and uh, cashier. Right now we not we not uh, open นะคะ Everybody have to book ticket. We open uh, Wednesday, Thursday, Friday. ห้องนี้ก็ได้นะคะ ห้องนี้ด้วยอ่ะ <laughs> อันนี้คร่าวๆนะคะ นะคะ everybody who wanna come to escape room นะคะ book ticket เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะช่วยเป็นกำลังใจและช่วยเป็นอ่าช่วยบอกต่อนะคะ ให้พวกเราด้วยนะคะ ห้องเกมเด็กมีสองห้องนะคะ แล้วก็คุกมีสองมีสองห้องเหมือนกันนะคะ แล้วก็เลือกใครสนใจก็เลือกเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศเนาะ อันนี้บรรยากาศที่ยังไม่เปิดนะคะ <laughs> ส่วนมากจะเลือกเล่นเป็นครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัว เป็นทีม เป็นหมู่คณะนะคะ
Big
เป็นไงคะทุกคน เสื้อสวยไหม
Are these computers auto auto clicking?
เสื้อและต่างหูนะคะ ซื้อซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ
Yes.
ซื้อมาจากเกาะ
See the mouse moving?
ซื้อเสื้อซื้อมาจากเกาะสมุยนะคะ
Yep. Isn't that a script?
สวยไหม
Yep.
ตัวละ สาม ร้อยนะคะ
But how do they make it move? Like first do they like make it move and then
ต่างหูซื้อมาจาก ไอ้
You you
like
พัทยา ไนท์บาซ่านะ
record it,
คะ
and then it does what you recorded.
ถ้าพัทยาไนท์บาซ่าของเยอะมากๆนะคะ อันนี้ต่างหูสิบห้าบาท <laughs> สวยงามมากซื้อมาหลายสีเลยนะคะ
Well, we
สนุก ดี
were first place, now we're second
มา
Oh, you were when were you
มา มาบ้านผีสิง Escape room นะคะ
Earlier this morning.
สาว นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาแต่งงานนะคะ ตึกนี้ ตึกใหญ่ ๆ นี่ ถึงแล้วค่ะ Erebus escape room ห้องเกมหรรษานะคะทุกคน แอปเปิลนะคะ แคกแอปเปิลนะคะ เปรี้ยวมากเลยนะคะ ลูกนี้ น่าเก็บไปดองมากดูสิ เต็มต้นเลย ใครมีโอกาสได้มา Escape room ก็มาเก็บนะคะ <laughs> เก็บกินกับพริกเกลือ คงเปรี้ยว คงเปรี้ยวดี Erebus escape room นะคะ Inside ก็ have jail ด้วยนะคะเราก็ต้องหยุดก่อนนะคะ ดูรอบๆค่ะ ดูรอบๆ ดูร้านเสื้อผ้าร้านนี้อะค่ะ ดูดูร้านเสื้อผ้าร้านนี้ สวยเก๋มากเลยนะคะ เห็นไหม ลองเข้ามาดูนะคะ สาวเปรี้ยว อันนี้แนวสาวเปรี้ยวนะ